แม่คะหนูอยากเป็นลูกแม่ค่ะ
อ่ะอยากเป็นลูกแม่ใช่ไหม
สุดๆ
ทำให้เหมือนแม่เดี๋ยวนี้
เริ่ม
MadamPam มิสแกรนด์อำนาจเจริญทำได้ปะ
ได้อยู่แล้ว สวัสดีค่ะ จีจีมิสแกรนด์อำนาจเจริญอยากเป็นลูกสาว MadamPam ค่ะ
ถ้ากล้ากูก็รับไปลูก MadamPam ค่ะมีลูกสาวชื่อจีจี
สวัสดีค่ะ
คนไหนสวยกว่าคะ
โอ้ ตอบแบบไม่ลำเอียง
สด มาค่ะอันนี้ลูกสาวนะคะมิสแกรนด์อำนาจเจริญค่ะ
ลูกสาว คลอดมาเองอันนี้ค่ะ
ตอนที่เดินข้ามถนนน่ะร้านเพชรเขาหันมามองด้วยเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์เราไปหาเขาที่ร้านเพชรสวัสดีค่ะ และแล้วเราก็เข้ามาในร้านเพชรนะคะรักชอบหรือ FC หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะมาตากแอร์ <laughs> ฝากด้วยลูกสาวนะคะ
คลอดออกมาเลย
คลานออกมาไม่ต้องเคาะไม่ต้องเบ่งเลยค่ะคลานออกมาเองโอ้ยแต่แล้วเพชรสวยเข้าตามอง
คลาน ระวังมาดามเดินออกไปแล้วเพชรหายนะคะ
อีนี่มึงก็บอกเขาเดี๋ยวก็เขารู้หมดคุณพี่นะคะมาถึงปุ๊บติดตามจากญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยถ่ายให้ อีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ได้ค่ะผัวไม่รอแล้วค่ะเดินต่อไม่รอแล้วนะ
ไปแล้ว
บททดสอบของการเป็นลูกสาว MadamPam
ยังไง
ต้องสวยเท่า MadamPam ให้ได้รองเท้าเธอต้องใส่ส้นสูงเดินทุกวัน
แม้แต่เดินสำเพ็ง
นางก็ยังใส่ส้นสูงมา
สู้
แย่งซีนให้ได้ด้วยนะ
ได้
โอเคลูกสาวมาค่ะหนูมาทำอะไรคะลูกวันนี้
มาเต้นนะคะ
มาเต้น
สอนได้ไหมคะสอนได้ไหมคะ
สอนเต้น
แม่เต้นแรงๆหน่อยแม่ เออ
ลำสวยนะคะ
เออ
หวานยิ่งกว่าดูแลจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เออ
แม่มาเต้นแล้วค่ะ
ไป เออ
เหมือนเต้นแอโรบิกหน้าโลตัสเลยอ่ะ
ไป มาแม่เต้นด้วยกัน เฮ้ยอย่างเงี้ยเลยเหรอ
<laughs> มีคนถ่ายรูปแต่ไม่มีคนให้ตังค์นะคะ เอาไป300เลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหอบ เดี๋ยวหอบกินพอแล้ว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
แล้วโรงพยาบาลเข้าไม่ได้นะแม่ตรงนี้
โอ้ตายแล้วลูกสาวรู้ทันน้องก็ติดตามมาจากอเมริกาอยู่ LA
ด้วย
แม่ด้วยแม่มีผัวอยู่นู่นหรือส่งลูกไปเรียนคะ
ไปทั้งหมดบ้านเลย
อยู่ทั้งบ้านค่ะ
เอาอยู่ทั้งบ้านเลย
อันนี้กลับมาเที่ยวไทย
อย่าลืมนะคะเชียร์ด้วยนะคะมิสแกรนด์อำนาจเจริญกับลูกสาว
ใช่สวัสดี
MadamPam กับน้องจีเจ
ชื่อจีจีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พอมาข้างมาดามแพม
ขอบคุณค่ะ
แม่แคะไปเลย
เท่ากันค่ะเท่ากัน
เท่ากันค่ะความสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเธอบังน้องจีจี้หมดมิดเลยเนี่ย
เออบางมิดเลยแม่
กูสวย ความสวยมันบดบังกันไม่ได ถ้ามันสวยกว่ามันก็ต้องชนะ มิสแกรนด์อะไรคะลูก
อำนาจเจริญค่ะ
โอ้ยตายแล้วเหมือนมาหาเสียงเลยค่ะ
มาหาเสียง
จริงหรือเปล่าคะตาถึงมากเลยค่ะคุณแม่ ผัวหนูชื่อวิทย์ค่ะนะคะอย่าเรียกผิดนะคะเดี๋ยวเขาหึงฝากลูกสาวด้วยนะคะมิสแกรนด์อำนาจเจริญค่ะเพิ่งคลานออกมาเลยค่ะไม่ต้องเบ่งเนี่ยเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็สวัสดีใครชมว่าสวยก็ยิ้ม
เพิ่งคลอดเลยค่ะ ค่ะ ยิ้มเป็นตัวอย่าง
ยิ้มอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่เอาแบบที่กูโดนนะ
เออยังไงคะ เออ ไหนเดี๋ยวหนูยิ้มให้ดูจะดูว่าผ่านไหม
อย่างนี้ไม่เอานะ อ่ะซ้อม ดูจริงใจมาก
ได้ไหมคะ
ยิงฟันเห็นหมดทั้ง32ซี่ของแม่ยิ้มเยอะไม่ได้เพราะข้างในถอนหมดแล้ว
ฟันคุดออกหมดแล้ว
ไม่ใช่ค่ะฟันปลอม
ยังไงแม่ขอใหม่
เดี๋ยวนะพาลูกสาวมาเที่ยวบอกลูกเข้าไปข้างในก่อนลูกเย็นๆ
เออ
ยังไงคะแม่
แม่ค้าบอกว่า
ขอฟังชัด
แม่ค้ามาพูดหน่อยสิเร็วเร็ว
แม่ค้าบอกว่าอะไรคะ
ๆเย็นเลย
ไม่เย็นนะคะแอร์เสียค่ะ
บุญมีแต่กำบังเวอร์
เวอร์บุญมีแต่กำบังเวอร์น่าเอ็นดู แม่ไงกลัวกูไม่ซื้อเนี่ยพัดใหญ่เลยพัดให้อย่างดีมาทุกวันเนี่ยไม่เป็นไรพอจีจีมาปุ๊บแอร์เสีย งงปะ
เป็นตัวนำโชคเป็นตัวนำโชค
เป็นตัวนำโชคจ
นำโช
ริงๆ
ค โชคดีหรือโชคร้าย
โชค เลยค่ะ
สอนวิธีแบบแอปหน่อยว่าเวลาเห็นกล้องถ่ายแล้วเราต้องทำเป็นมองไม่เห็นยังไงบ้าง
ทำเผลอหน้าสวย
เธอหน้าสวยยังไงคะ
มุมไหนสวย
เออมุมไหนสวยปกติสวยข้างนี้ไม่คือหนูสวยข้างนี้ไง
ไม่ต้องมองกล้อง มึงก็อ้อมมาข้างหลังค่ะมึงก็อ้อมมาข้างหลังค่ะ
อ๋อ ต้องงี้เหรอ
บังกูมิดเลย
<laughs>
ขนาดกูตัวอะไรนะ
อ๋อ อ๋อต้องงี้เหรอแล้วก็อ๋อต้องจับ
อย่างงี้อย่างงี้
มันจะไม่ดูแอปไปเหรอดูไม่ออกเหรอ
ท่านก็มึงอย่าถ่ายเลยไปค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาจีจีเนี่ยไปเดินซื้อเครื่องประดับชุดจีนเพราะใกล้ตรุษจีนแล้ว
อืม ได้ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยเราจะซื้อหมูเห็ดเป็ดก่อยนะคะ
เป็ดก่อยเลยเหรอแม่
เป็ดก่อยหัวหมูอะไรอย่างนี้ไง
หัวหมู
แต่แดกไม่อร่อยแล้วที่สำคัญเนี่ยเดินยังไงให้เป็นนางพญานะหนูห้ามมันบอกเหนื่อยร้อนอย่างไม่ได้นะ
ค่ะ อืมไม่ได้
ทุบนะเป็นลูก
เราต้องยังไงเราต้องยังไง
MadamPam นะ เชิด
เชิดเหงื่อไหลแค่ไหนก็
เชิ
เชิดอะไรเปียก
ด วิธีนะสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองอ่ะหนูอ่ะไปไหนอ่ะหนูก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บอะไร
ขวางคางเขา
โอ้ MadamPam โอ้เขาไม่ว่านะคะขอบคุณค่ะ
เห็นหนูในกล้องไหมคะ
อ่ะ
ไม่เห็นเลยครับ
นม 400 ซีซีบังน้องหมดเลยค่ะมึงถ้าใครชมว่าสวยก็ยิ้มแย้มขอบคุณใครหันหน้ามามองไม่ว่ามันจะมองหน้าตาดีหรือหน้าตาร้ายยิ้มไว้ก่อน
<laughs>
อ่า
ถ้าเกิดมันหาเรื่องหรือว่ามันวีนมันเหวี่ยงใส่หนูถอดรองเท้าแล้วตีมันได้เลยค่ะ
ตีเขาเลยเหรอ
เอามาทำท่าพัดลมให้มันกลัว
ที่เธอถนัดสิสอนวิธีการสร้างศัตรูอ่ะ
วีเหรอ อ๋อบ่อยคนไหนไม่ชอบเหรอ โช
เออ
ไม่ชอบมาดามหน่อยสิ
ว์ กูว่าลูกสาวกูจริงๆแล้วล่ะทำหน้ามาโอ้โห ถอดแบบมาเลย
ถอดแบบถอดแบบ
ข้อดีของการใส่ส้นสูงเดินสำเพ็งคือยังไง
แม่คือ ให้หนูยืนตรงไหนดี
เรื่องของมึงใส่ส้นสูงเดินอ่ะถ้าเราสูงกว่าชาวบ้านเขามันก็จะดีตรงไหนรู้ป่ะ
ค่ะ ตรงไหน
เดินแต่ไกลทุกคนจะเห็นหน้าเราก่อนแม้เราตัวให้ญ่แค่ไหนเราจะอ้วนมากแค่ไหนก็ทำอะไรเราไม่ได้
โอ แล้วถ้าเจอคนที่เขาสูงกว่าทำไงอะ
ก็ขี่คอมันเลยค่ะ
ก็ขี่คอเลยดิ
<laughs> ใช่จีเจหนูจะเบาไม่ได้
แสดงว่าวันหลังนี่หนูต้องใส่8 นิ้วละ
ตู้ปลาเท่านั้น
ปลาสายพันธุ์ไหนก็ได้
ปลาดุกเลย <laughs> และแล้วเราก็จะมาซื้อของเนี่ยไปแต่งหน้าตรุษจีนใส่ชุดจีน
ค่ะ อุ้ยแม่ อันนี้หวานแบ๊วมากเลยอะเหมาะกับหนู
ก็เรื่องของมึงซื้อสิ ซื้อสิลูก
ขอเบิกตังค่ะ
เนี่ยเราชอบแวะร้านนี้เพราะอะไรรู้ป่ะไม่ใช่ของสวยนะแอร์เย็น
เพราะ
แล้วแม่ค้า
เมื่อกี้เขาให้นั่งด้วย
เชิญให้นั่งเก้าอี้ด้วยแต่เป็นเก้าอี้หัวล้านเตี้ย
เออ
มีเก้าอี้สูงกว่านี้ไหมคะขายาวค่ะ
<laughs>
นะคะ
คือนั่ง3 ชั่วโมง
นั่ง3 ชั่วโมงแม่
ได้เลยอยู่ตรง
ไม่เยอะเท่าไหร่เลย
จัดให้ด้ว
นี่จัดให้ด้วย
ย จัดให้ด้วยใครเมื่อยนั่งได้ร้านนี้ก็
เดี๋ยว
service ด
หนูนั่งสีชมพูแม่นั่งสีเขียว
ี แล้วกูขูดมะพร้าวด้วย ในฐานะที่เจเจเป็นสาวจีนสเปคผู้ชายจีนอะคือสเปคแบบไหนแบบนี้หรือแบบนี้
สวยเหมือนกันค่ะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือกอย่างหนึ่งค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือกค่ะต้องเลือกค่ะคนนี้เนี่ยมิสแกรนด์อำนาจเจริญส่วนอันนี้มิสควีนเรนโบว์สกาย
ไม่ เออ
ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ย
สวยทั้งหมดเลยค่ะ
แสดงว่าได้
กลัวกูไม่ซื้อ <laughs> เจเจค่ะจ่ายตังค่ะแล้ววันนี้จะลดไหมคะลดไหมคะ
ล็อกค่ะ
อุ้ยต้องมี
โอ้ยวันนี้ลดแล้วเว้ยกูมา20 รอบก็ไม่เคยลดค่ะบาทนึงก็ไม่เคยลด
อุ้ย วันหลังต้องพาหนูมาด้วยละ
หนูต้องมาแล้วนะลูก
มาละมาทุกวัน
จีจีจำร้านนี้ไว้นะ
อ๋อแอร์เย็น
แอร์เย็น <laughs> ร้านนี้เขาบอกว่าไม่ซื้อห้ามถ่าย
เออ
ห้ามลองสินค้าด้วยแต่ลูกกูเอาใส่หัวไปแล้วค่ะ
นี่เผื่อไม่เห็นภาพ
เผื่อไม่เห็นภาพใส่ไปไม่ใช่เป็นลูกสาวธรรมดานะคะเป็นลูกสาวอีแพรรี่ค่ะ
แพรรี่ก็แพรรี่เหอะเจอจีจี้หน่อย
จีจีต้องสู้นะคะ
แพรรี่สนใจจิ้นกับจีจี้ไหม
สวัสดีค่ะสนใจจิ้น DM มาได้นะคะ
ค่ะกะว่าจะเป็นลิซ่าแต่ถ่ายไปถ่ายมากลายเป็นลิสง
แม่หนูสวยแล้วมีคนมาขอถ่ายรูป
อ๋อเหรอโอ๊ยตายแล้วลูกสาว MadamPam มีคนถ่ายรูปโอ้ภูมิใจ
ถามว่าใครถ่ายใคร
ช่างหัวก็เธอ <laughs> ลงไปด้วยนะคะมิสแกรนด์อำนาจเจริญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เบะปากทำไม
อ๋อเปล่าปกติเมียคนขอถ่ายรูปไงไม่ <laughs> เราก็มาที่ร้านประจำของเรานะคะร้านรีวิกผมซึ่งเราต้องรีบมาก่อนร้านเจ๊งนะคะ
เฮ้ยร้านปิด
อ๋อ
สวยไหม
ค่ะถ้าคิดว่าสวยก็สวยติดด้วยติดด้วยติดด้วยอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
ยาย่าอุรัสยาสวัสดีค่ะจีจีมิสแกรนด์
อำนาจเจริญจ้า
อำนาจเจริญเอากี่อันเอากี่อันแม่ค้าถามแล้ว ไม่ซื้อห้ามลองค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็น MadamPam เปลี่ยนทรงผมนะคะเดี๋ยวเราจะสอนทำผมทรงง่ายๆ
อุ้ยแม่หวานมาก
หวานมากหน้าม้าเตอหรือหน้าม้าอะไรเดี๋ยวหน้าม้าอาจุมมา
อาจุมา เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะ
อ่ะซื้อสิมึง มึงเอาถุงพลาสติกออกก่อนค่ะลูก
โป๊ะเหรอ
อ๋อไม่โป๊ะมั้งคะโอ
ไม่ อันนี้มันเป็นแบบอ
้
c เซสซอรี่ไงแม่
ห นูคะไม่ใช่รอบชุดรีไซเคิลนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวซื้อให้ลูกสาวนะคะใส่เป็นยาย่าอุรัสยา
ซื้อจริงหรือเปล่าอย่ามาแอบนะแม่
โอ๊ย งั้นกูไม่ซื้อให้แล้ว อ่ะกดไม่ลงเลยเห็นไหม
อ๋อเป็นคนหัวแข็ง
ดูหลัวแข็งทุบเลยค่ะ
ว่าหนูสวยไหม
สวยสิ
ก็ถ้าคิดว่าสวยก็สวย
อุ้ย แม่ตอบ ดูไว้ว่าดาราสาวเขาทำยังไง
ดาราสาวเราต้องมีความชายต้องมีความน่ารักต้องมีความยิ้มแย้มอย่าหยิ่งอย่าเชิดอย่าเบ้ปาก
อ่ะ ไม่ หนูน่ารักเหมือนลิซ่าเลยอย่าง
อันนี้ลิส่งค่ะลูกมังลิมงตาเจดีโค ตอนนี้นะคะลูกสาวกูบ้าไปแล้วค่ะเห็นวิกแล้วก็เอามาเล่นค่ะลองวิกนะคะลูกสาวกระเทยของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ฮะ
ดูนี่
ห้ามหลอก
ไม่อันนี้หมายถึงอันนี้
แม่ค้าค่ะด่าเลยค่ะด่าเลยค่ะ ไม่ด่า
เพราะว่าหนูสวย
ไม่ใช่สวยค่ะกลัวกูด่ากลับ
แม่นี่เราเป็นตุ๊กตาบายลองงี้หน่อย
สองตั้มแก๊ก ดึงอีกแก๊ก เชือกพังหรือเปล่าเนี่ยหันได้ข้างเดียวเนี่ย
ไหนลองดึงมาดามบ้าง
ต้องดึงทางหัว
ดึงอีกทีดึงอีกที
ต้องดึงอย่างอื่นได้ไหม
ดึงผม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 
1 2 3อุ้ยแล้วดึงแรงด้วยนะ
ลูกสาวกระเทยของแท้ค่ะเหอะของใหม่ค่ะใส่วิกเดินสำเพ็งแล้วค่ะหน้าม้ามันก็ใส่วิกมันก็ครอบผมมันก็ไม่เก็บค่ะ
อยาก
โป๊ะ 100% เห็นปุ๊บว่าเป็นกระเทย ลูกสาวกระเทย
ลูกสาว MadamPam
ลูกสาว MadamPam เท่านั้นอีจีจี
เวลาคลอดไม่ได้เอาหัวออกเอาขาออก
คลานออกมาเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคอนเทนต์หลักคืออะไรรู้ไหม
คือ
ซื้อเครื่องประดับเพื่อเข้ากองประกวดเกินครึ่งไม่มีสิ่งที่ต้องการเลย <laughs> อีนี่ก็เล่นผมไม่ไหวซันซิลเข้าได้นะคะ
ดูเหอะเหรอ
แคนเซิลอิงฟ้าไปเลยค่ะแล้วมาจ้างจีจีการเป็นนางงามมันก็จะถ่ายหน้าเราไงเราก็ต้องมีต่างหูสวยๆเพื่อส่งเสริมให้หน้าเราสวยไม่ว่าเราจะรวบผมหรือจะปล่อยผมมันก็ต้องมีอะไรนิดนึงโอเค
ดูสวย ปกติเขาใส่แบบคนละชิ้นหรือว่าต้อง 3-4 ชิ้นไหมคะคอหนึ่ง
เรื่องของมึงค่ะ <laughs> ลูกสาวเลือกเลยนี่
นี่เดี๋ยวหนูจะทำเหมือนแม่
รวบอย่างนั้นซื้อทุกคนบอกว่า
แล้วแม่จ่าย
ไม่จ่ายสิ <laughs> สวย
ไหนลองทาบ ไว้สวย
โอ้ เจนสัมผัสได้ว่าสวย
ให้ต่างหูมันยาวกว่าชุดราตรีไปเลย
ถูกต้องก็เหมือนที่อิงฟ้าบอกว่าอีเนี่ยขายาวกว่าอนาคตกูอีก <laughs> บังกูให้มิดกูบอกแล้วอย่าให้กูได้เกิดการเป็นลูกสาว MadamPam ต้องแย่งซีน MadamPam ให้ได้ใส่วิก3ชั้นเพื่อที่ว่าจะได้หัวใหญ่กว่า
อืม
MadamPam
ใช่ไม่ต้องยีด้วย
ไม่ต้องยีด้วยแต่หนักหัว พร้อมกับร้อนด้วยนะคะเนี่ยลูกสาวก็ซื้อของไปเตรียมเข้ากองช่ำๆ
ฉ่ำๆ แม่เห็นว่าลูกสาวแบบร้อนไงวันนี้ก็เลยมาร้านต่างหูเนาะเพราะว่าจะได้
ตากแอร์ขอฝากน้องจีจีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะบอกไว้เลยค่ะ LGG มิสแกรนด์อำนาจเจ
จะ
ริ
เริ
ญทิ้งด้อมไว้ให้เผื่อใครจะเข้าไปด่าน้องจีจีนะคะถ้ามันกล้าทำขนาดนี้ก็เป็นลูกสาว
ญ
MadamPam แล้วล่ะค่ะ
ก็สามารถเข้าด้อมมาได้นะคะเข้าด้อมมาด่า MadamPam ได้เลยในด้อมจีจีนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
นี่แม่มึงค่ะ
ขออนุญาตคานกลับเข้าไป
ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากไว้ด้วยนะคะมิสแกรนด์อำนาจเจ
อำนาจเจริ
ริ
ญ
ญ
เงียบทั้งร้านเลย
ฝรั่งฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่มีบอลมันหัว มึงได้ยังไง ป้านี่กูเจ็บปวดจริง